สวัสดีครับ ส่งผมไปเขาใหญ่หน่อยดิ สามคน เขาใหญ่
ไปเล่นล่มมา
ฮัลโหล
ลมตอนเย็นเป็นอะไรอะลมตอนเย็นมันนวลเลยนะ สุดยอดเลยลมตอนเย็นเนี่ยสี่ห้าโมงเนี่ย ไม่มีอะไรอะลมทะเลเลยนะเขาเรียกลมทะเลเลยไม่มีกระไอความร้อน เป็นโคตรนวลเลย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะบินเทนดำอยู่เนี่ยยังจะบินเทนดำเลยนะไอ้นิ้วเพิ่งลงเนี่ย ไอ้นิ้วเก็บเพิ่งลงเลย บินอะไรพายไอ้หนึ่งมาหนึ่งอ่ะ พายหนึ่งมาบินเนี่ย
โอเค เดี๋ยว
วันนี้บินทั้งวันเลยอ่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ วันนี้เรามาเจอเจ้าของถิ่นอีกแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
ช่วงนี้ไงลมลมเข้าไหมครับ
เนี่ยเพิ่งเข้าดีวันนี้แหละ
แปลว่าผมผมจะมาหรือเปล่า
โชคดีแต่ตั้งแต่วันนี้ไปดูพยากรณ์และลมดีตลอดเพิ่งจะมานี่แหละลม
เพิ่งจะมา สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับ
สบายดีค่ะ
สบายดี
ลมเหนือเริ่มเข้าแล้วนะคะ
มีเงินใช้เยอะ
กำลังจะมีค่ะแต่จะบอกไม่มีไม่ได้
ต้องมีต้องมี
ค่ะค่ะต้องมีค่ะทุกคนต้องมีตังค์นะคะ
ต้องมี สวัสดีพี่
พี่ก็
เดี๋ยวเรามาเจอป๋องเกาะล้านเลยแล้วครับ
สวัสดีครับ จะได้นอนเปล่า
ผมอยู่ระยองเป็นเดือนแล้วเนี่ย งานอยู่ระยองเปิดไซต์งานใหม่ ขากลับมาก็เลยพี่ดำเออพี่ ป๋องโทรมาเลยจังหวัดขากลับพอดี
Like that you can find by yourself. Talk to him.
Okay, so first he will teach us, then uh, we can go along.
Yes.
How much?
twenty-five thousand baht.
And training for how many days?
Seven or ten depends on depends on the wind sometimes.
Okay, okay.
It depends on you as well. Some people don't fly, sort of practice ten or something and they fly. But um, yeah, so uh, twenty-five thousand baht for seven or ten days. If you if you have to take twelve days, fourteen days, you don't
เครื่องไว้หนึ่ง
So it's, it's a good uh, we can complete the ten days. Package is for ten days. Okay. So it's learning or not learning, it depends on depending upon us. If we learn, then we can go. Yeah, and normally most people fly alone.
โอเคพี่วินด้วยแล้วกัน
Just because you fly once doesn't mean you can fly.
So I think the landing is quite
Um, no, not really. Gravity does. <laughs> You're always going to land.
Yes. However, only depends where.
No, it's um, it's actually it depends on the wind, um, because if, if there's no wind at all, the glider goes really fast. So the timing has to be good. But in winds like today,
ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเลย
อ๋อดีครับดีครับ
ดีลมเข้าวันนี้เลยใช่ไหม
ครับครับลมเข้าทุกวันครับ
เข้าทุกวัน
ครับ เข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออกครับ
วันนี้วันนี้มาดีดีหน่อยเนาะ
ดีครับเข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออกครับ เข้าออกเข้าออกอย่างเงี้ยครับอ่าครับ
เดี๋ยวตามเขาไปเลยเขาจะพาลงน้ำเขาบอก น้ำลงเหรอเออลงน้ำเลยก็
ถ่ายเลยถ่ายเลย โอ้ยทำกล้องไง เออถ่ายเลยตอนนั้นขึ้น ถ่ายร่มถ่ายคนเออ
แรกที่ไปก็สวย
เบียร์เบียร์เบียร์
จ่าย นิวจ่ายค่าตัวด้วยนะ
เป็นเว้ยเป็นเว้ยเว้ย
Let's go. Hello. Let's go. ถึงตาคุณแล้ว
มองมอง แล้ว landing ฮะคุณลองคุณลองวางแผนว่าจะลงตรงไหนนะครับ
ได้ได้
วางนะเพราะยังยังไม่ได้ top landing นะ ยังไม่ให้ top
ซ้อมเป้าครับ เดี๋ยวกุมภานี่เจอกัน หาตัดเสื้อ
ดีครับ
นี่นี่ตรงกลางเห็นไหมนี่
And right.
จ่ายค่าแรงลูกด้วยนะลูกลงให้เนี่ย
ไปยี่สิบ
เดี๋ยวเอาไปยี่สิบเออพ่อให้ยี่สิบ ยี่สิบเองทำไมอ่ะ เอา
Stand up, stand up, stand up. No down. Auto down.
เฮ้ยเฮ้ย
Run, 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 run. โอ้รองเท้าหลุด มีรองเท้าหลุดอีก ใส่รองเท้าอีกครับ วิ่งแล้วยกรองเท้าใส่ สุดยอด วิ่งขาเดียวเว้ย
เดินอย่างนี้เดินอย่างนี้เดินมาตรงนี้ ไม่ถอยเยอะไม่ถอยเยอะลงเบาแล้ว เดินหน้าอีกครับไม่ถอยเยอะ ลงเบาแล้ว
ไปอันหนึ่งแล้วนะเมื่อกี้ โกเลีย ตาไปกับตาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครับ
เราไม่เคยอยู่กับอะไรที่มัน พอได้มาเล่นทีมันก็รู้สึกว่าแบบยังไงพี่มันเสียวไหม
ครับครับ มัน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 ความรู้สึกมันเหมือนคนเคยขี่จักรยานครับ
มัน อืม ตื่นเต้นนะ
ครับขี่จักรยานแล้วไม่ได้ทิ้งมันไปมาเป็นปีแล้วก็กลับมาขี่แล้วก็แบบเคาะสนิมหน่อย เพราะมันผุ
อืม
ครับ
มันเก็บนานไปหรือเปล่าครับมันถึงผุ
มันเก็บนานครับ
เก็บนานเกิน
มันมันมันผุ
อย่างนี้ไม่ใช่เก่าขึ้นลานะขึ้นสนิมเลยครับ
มามาดูนักบินครับนักบินก็ปวดตรงขี้อยู่ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าท่าอะไรครับ
ถ้า
ท่า
รอพร้อมบิน
รอรอผู้โดยสาร
อ๋อนั่ง
ถ้ารอโกโปรครับ
นั่งนั่งรอก็ล่องอ่า
รอกล้องทุกทีเลยอ่ะ
รอกล้องครับ
ได้บินก็คนแก่กับเด็กวันนี้
อืม ไม่มีอะไรเป็นที่ต้องการเลย
พี่แจ็คส่งให้ เด็กคนแก่และอินเดียที่พี่แจ็คส่งมาให้
ดูดูหน้าก็โคตรฟิน
โอ้เน้นเน้นด้วย ออกกล้องเน้นเน้นออกกล้องเน้นแจ็คด้วยเป็นไง
พี่แขกวิ่งออกไปเสร็จเรียบร้อยใส่รองเท้าว่าปู่จะขำ จะหลุดอยู่แล้ว
ได้แล้วโอเคนะครับนิว
เขารอ GoPro อยู่บอกด้วย
จับนี่ ตกลงเอาไง บ้านบ้านกระป๋อมยังไง
บ้านผมดิเดี๋ยวตกกลางคืนจะพาไปเอาปูมาให้
เอาแล้ว
ปูอีก
มีปู
ปูม้าปูม้า
ปูก็มา
ในทะเลเลยครับไปดำสดๆนี่เขาตั้งใจจะไปดำน้ำกับผมคืนนี้
อ้าว
เช้าไปฉายไปแล้วสามก็บอก
เคสเคสกล้องไม่ได้ติดมา
เคส
memory อ่ะ
เคสไอ้นี่
เคสกล้องไม่ได้ติดมานี่ก็โปร
เดี๋ยวดู อัดได้
โจโปรเจ็ดครับ
มีไหมของตามมีไหม
มี
สา memory อ่ะ
อยู่บ้าน คุยเพื่อ
GoPro เจ็ดพังไงนี่ทำไงเนี่ยอะไรเพียบเลย
mem มา mem คนเนี้ย
บ้านอยู่ไหนครับ โอ้ย
ตกข่าว
ถ่ายถ่ายถ่ายคนนี้ตรงนี้
รุ่นเดียวกันด้วยนะครับ แต่ว่าอยู่ที่นู่นที่บ้าน
ครับอืมครับเห็นไหมครับ
อย่าอย่ายิ้มแบบนี้
เข้าเข้าออกออกครับ
ไม่ยุ่ง
ลมเขาจะเข้าเข้าออกออกครับ
เรื่องของแจ็ค
ทุกอย่าง
เรื่องของเรื่องของแจ็คตั้มรู้ทุกเรื่อง
รู้ทุกเรื่องเลย
รู้ทุกเรื่องครับ
ไม่รู้อย่างเดียว
ไว้ออกอะไรโดนแดดทุกทีเลย
ใช่ไหมครับ
เมื่อไหร่พี่แจ็คจะให้ตังค์ผมครับ
ฮะ
เจ้า
อะไรนะ
โดนกินเลย
อะไรนะโอ้โหรีบปิดเลยรู้ป่ะนี่ปิดตรงไหนวะ
ทวงเงินไม่ไม่มัน
ทวงเงิน
มันประหยัด
ค่าอะไร
ประหยัดแบตมันทำงานอยู่
save save
เอาอ่ะ
มันกันอย่าง
ดีๆจะเอาไม่เอา
ตั้งแต่เช้าแล้ว
เนี่ยนิสัยเวลาจะ
เอาลูกไปส่งเมียเสร็จเมื่อเช้าลูกมาด้วยปวดบินไม่ได้
ฮัลโหล
Come on ฮัลโหลฮัลโหล Come on come on
เอาปวดแป้วทำแก๊ส
เรียกไหมเนี่ย เกาหลีงง
อะซอนละไส้อะซอนละไส้
แต่แป้วแต่แป้วแต่แก๊สแหมภาษาเราโอเค
เฮ้ยตัดห้ามเอ่อไม่ต้องเกินสองนาทีนะ ตัดออกใหม่แล้วก็ถ่ายใหม่
รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวก็ไอ้รอรอ GoPro แป๊บนึงน้องเอ้ยรับร่มร่ม
ฝึกให้หมดฝึกให้หมด
ไอ้คนนั้นบอกเขาแล้วเขาไม่ไปรับ
บ่าวซอกกาวครับติดตามได้ครับบ่าวซอกกาว
คนบ้านนอกครับ โอ้
วันนี้ลมดีครับเล่นว่าวสนุกมากครับ นี่ครับ พนักงานดึงว่าวยุ่งหมดแล้วครับ โอ้นี่คือแรงเชียร์นะครับนักบินไม่ได้บินด้วย
คนบุรีรัมย์เหรอเขาอยู่ข้างบน
คุณสุรินทร์ครับสุรินทร์สุรินทร์เหรอ
เคยเจอไหมครับ
ข้างบนน่ะมันใช้อะไรมันเป็นลมธรรมชาติหรืออะไรคะ
ครับเป็นลมจากหน้าผา
อ๋อ
ใช้ลมหน้าผาปะทะใช่ครับ
ไม่มีแบบเครื่องอะไรอยู่ข้างใน
ถ้าไม่มีลมเราจะไปได้ไหม
ถ้าไม่มีลมมันก็ค่อยๆหย่อนลงเรื่อยๆเรื่อยๆต้องต้องมีลมครับถึงเล่นได้
ลงทะเลได้ไหม
อ๋อ
ถ้าไม่มีลมก็ออกไม่ได้
คือเขาฝึกมานานหรือยังคะถ้าเกิดจะไปแบบเนี้ยต้องฝึก
เออเล่นมาก็เนี่ยน่าจะหลายปีแล้ว ผมเพิ่งสามไฟเองนะครับสำหรับ gliding ผมก็เพิ่งบินนะแต่ผมบินแต่มอเตอร์
อ๋อเหรอคะ
มอเตอร์พาราเขาเรียกพารามอเตอร์หรืออะไร
มามาลงตรงนี้อีก
top landing ที่นี่
ครับสามารถมาลงตรงนี้ได้คือ อยากอยากบินไหมครับ
บินสองที่นั่งได้
อยากบินได้อยากบินสองที่นั่งมีนะครับ
ตามรูปเลยครับที่ถ่ายอยู่ที่ป้ายเลย
ประมาณสิบนาที
adventure ไม่ไม่กล้ากลัวความสูง
ครั้งหนึ่งในชีวิต เราแบบว่า
จะไปอ้วน
ก็กลัวบอก
เราขึ้นสวรรค์ก่อนที่ยังมีชีวิตเลยครับ
ใช่ไหม
สบายแต่สำหรับคนไม่กลัวคนกลัวเนี่ย
โอ้
ไอเดียที่ดีนะ
ไปได้ยังครับมาสั่งไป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 
แต่ดูนะครับว่าระหว่างเครื่องกับกับไม่มีเครื่องนี่วิวไหนจะสวยกว่ากัน
ก็ไม่อยาก
เร้าใจกว่ากัน
ก็ไม่อยากจะโม้แล้วครับว่าบินได้
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ดูดิดูดิขาก็อยู่เขาก็ต้องเขาใช้การดึงใช่ไหมอ่ะมามาถ่ายรูปถ่ายรูป
โอ้ลงแล้วลงแล้ว
ชีวิตที่เป็นอิสระ อยู่แบบไม่ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมใดๆ นอกจากลม
ถ้าลมไม่มีขึ้นไม่ได้
เออ
คุณเบสลมแรง